สวัสดีครับ สวัสดีนะท่านผู้ชม FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผม ก็อยู่กับผมในช่องแม่น้ำบ้านผมอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้จะพามาตกกุ้งเป็นกุ้งหลุมทรายนะครับผม ก็ ชุดตัวเบ็ดที่ใช้ครับ เป็นชุดตะกั่วป่านะครับผม ทิ้งสายหน้านะครับนี่ แล้วก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อกุ้งฝอยเหมือนเดิมครับ เนี่ยฮะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มลงเบ็ดกันเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า หลุมนี้จะมีกุ้งมากน้อยแค่ไหนนะครับ วิธีเกี่ยวกุ้งนะครับ นะครับ เกี่ยวจาก ตูดนะครับมาที่หัว เหมือนเดิมครับ ที่ผมเคยบอกไป แล้วก็เด็ดเอาปีออกนะครับผม แล้วเราก็ไปลุยกันครับ ปล่อยสายถึงพื้นนะครับ สายถึงพื้นแล้วก็ชักคันหนึ่งคันธงครับ ตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดครบทั้ง4คันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า หมายนี้จะมีตัวให้นานาได้ชมมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวไปลุยพร้อมกันครับ การยกก็ค่อยๆยกครับ ยกสุ่มครับ เป็นการยกแบบลากหางครับ ถ้ามีตัวโดนแน่นอนครับ ไม่มีตัวก็ ย้ายหมาย <laughs> โดนครับนะ น่าจะเป็นป่า โอ้ ป่าครับหลุดไปแล้ว กุ้งหลุมทรายมัน ตัวจะไม่หนานะครับ ไม่หนาเหมือนกุ้งตอนครับ แต่ว่า น้ำมันแรงครับ ไม่มีที่ตก <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก น้ำมันแรงครับ หาตกตามตอไม่ได้ แต่ต้องรอน้ำลงครับ ต้องรอน้ำขึ้น ตอนนี้น้ำลงอยู่ ค่อยๆยกครับ ค่อยๆยกคัน สุ่มดู มีตัวโดนแน่นอนครับ ปลาอีกแล้วครับ นี่ครับ <laughs> สังขวาสครับ โอ้โห กุ้งหลุมทราย ไม่ได้เรื่องเลย มีแต่ปลา ตายตาย โดนแล้วครับผม โดนครับ อันนี้กุ้งครับ โอ้โห นี่ครับนะ กุ้งหลุมทรายครับผม ตัวไม่ค่อยโตครับ สุดยอดครับ โดนอีกแล้วครับ ไซส์ไล่ๆกันเลยครับ โอ้โห นี่ครับผม กุ้งแม่น้ำครับ เหยื่อกุ้งฝอย กุ้งหลุมทรายครับ โอ้โห โดนอีกแล้วครับ โอ้โห ตัวกุ้ง ตัวกุ้งครับ <laughs> เอานิ้วก้อยเลย โดนครับผม โดนแล้วครับ นี่มีไซส์ขึ้นมาหน่อยครับ นี่ครับผม โอ้โห กุ้งแม่น้ำ หลุมทรายนะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับ กุ้งแม่น้ำ ไซส์น่าตกมาก นี่ครับผม ยอด ก็โอเคครับ ก็หลังจากตกมานานพอสมควรนะผมก็ ไม่มีตัวแล้วหมดตัว <laughs> กุ้งหลุมทรายก็ได้อยู่หลายตัวอยู่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าจะได้กี่ตัวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ก็เดี๋ยวมาดูผลงานสำหรับกุ้งหลุมทรายกันนะครับนะ ตกมานานอยู่ครับ โอ้โห ตัวแทบมองไม่เห็นเลยครับ นะครับ ก็ได้อยู่เกือบ10ตัวอยู่นะครับเนี่ย ตัวเล็กมากครับผม ก็โอเคครับ เป็นไงบ้างครับผลงานนะ <laughs> ก็ไว้เจอกับผมใหม่ในช่องแม่น้ำบ้านผมในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลานะท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ